ครับสวัสดีครับวันนี้ก็ไร่ประณิตามารีวิวอะโวคาโดไร้เม็ด ปั่นนะครับหรือสมูทตี้อะโวคาโดนะครับที่เป็นสายพันธุ์แท้ในไร่ประณิตานะครับ ก็สุกนะครับไร้เมล็ดนะครับ อันนี้แม่บ้านคุณวิรัตก็ผ่าครึ่งแล้วนะครับ ก็กำลังจะปั่นว่าสีเขาจะเป็นยังไงนะครับอะโวคาโดไร้เมล็ดนะครับ เดี๋ยวถามคุณวิรัตว่าส่วนประกอบอะไรมั่งนะครับ
ส่วนประกอบก็จะมี อะโวคาโด100 กรัมหรือ1 ขีด แล้วก็นมสดนะคะรสจืด นมสดรสจืดจะใช้100 มิลลิลิตร แล้วก็น้ำผึ้งเราใช้อยู่ที่10 มิลลิลิตร นมข้นหวานตัวนี้นมข้นหวานใช้อยู่40 มิลลิลิตร แล้วก็ น้ำแข็ง1 แก้วกะเอาก็ได้ค่ะถ้าว่า อยากได้มากก็ใส่เยอะ
ปริมาณกะเอานะครับตามความ ชอบนะครับ น้ำหวานเราใช้ไม่น้ำเชื่อมหรือคนรักสุขภาพไม่ได้ใช้นะครับ
ไม่ใช้ตัวนี้ไม่ใช้
ไม่ใช้น้ำเชื่อมนะครับครับ เราก็เริ่มเลยนะครับวันนี้ก็ พาชมมันสมูทตี้อะโวคาโดนะครับอะโวคาโดไร้เม็ดปั่นนะครับสีสวยนะครับ ลองดูว่าเราปั่นแล้วจะสีเป็นยังไงอันดับแรกก็เอานมลงเอานมสดลงเลยนะครับ ถ้วยเดียวใช่ไหมครับ
นม100 มิลลิลิตรตวงแล้ว
100 มิลลิลิตรครับตวงแล้วนะครับ ต่อไปก็ นมข้นหวานนะครับโอเคนมข้นหวาน
นมข้นหวาน40ไม่ได้เทไว้ช้าหน่อยนะ
ครับ ไม่เป็นไรนะครับครับ ลองดูเมนูสุขภาพดูแต่บางคน
ช้าหน่อย
จะไม่ใส่หวานนะครับ
บางคนถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะนมข้นหวานเพราะว่า
ไม่ต้องใส่นะครับ บางคนจะใส่แต่น้ำผึ้งอย่างเดียว
น้ำผึ้ง
ครับ
หรือว่าไม่ชอบถ้าเป็นครีมจริงๆอาหารครีมจริงเราก็ไม่ต้องใส่ หรือไม่ชอบมันมากเพราะว่ามันจากอะโวคาโดอยู่แล้วเราก็ไม่ต้องใส่มากก็ได้
ครับนมข้นหวานเนาะครับ
ประมาณนี้ค่ะ
เนื้อสีสวยมากครับอะโวคาโดไร้เม็ดอะโวคาโดไร้เม็ดนะครับ
ใส่ลงไป
ครับ นี่ใส่ลงไปนะครับนมข้นหวานนะครับ ครับ
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วก็น้ำแข็งหรือเนื้ออะโวคาโด
น้ำผึ้งก่อน
น้ำผึ้งก่อนนะครับน้ำผึ้งนะครับ
น้ำผึ้งก่อน น้ำผึ้งประมาณ10 ml
10 มิลลิลิตรใช่ไหม
ใช่
10 มิลลิลิตรนะครับน้ำผึ้งนะครับ
นิดๆหรอก
นิดนะครับ
เพื่ออะไรเพื่อ เรากันว่าอะโวคาโดเราอ่ะ มันไม่หวานจัดมันไม่สุกจัดบางทีเราซื้อมามันอาจจะขมเงี้ยตัวเนี้ย
ครับ
ตัวน้ำผึ้งเนี่ยจะช่วยได้
ครับ
แล้วหอม
หลายคนก็ไม่เคยเห็นว่าอะโวคาโดไร้เม็ดนี่ปั่นจะสียังไงนะครับก็วันนี้ก็ ปั่นให้จริงๆเห็นจริงๆเลยนะครับอะโวคาโดไร้เม็ดนะครับ
แล้วก็ ใส่อะโวคาโดลงไป
ครับเนื้ออะโวคาโดลงไปนะครับอันนี้เท่าไหร่นะประมาณเท่าไหร่
1 ขีด
1 ขีดนะครับลองดูครับ
หรือ 100 กรัม
ต่อไปก็น้ำแข็งใช่ไหม
ปั่น ยังเราปั่น
ปั่นใช่ไหมติดฝาให้แน่นนะครับ ติดฝาให้แน่น
ให้ละลาย
ครับ เอาให้แน่นเลยนะครับฝาปิดนะครับ ครับ
แล้วเราก็ใส่น้ำแข็งลงไป
ครับใส่น้ำแข็งนะครับ
ของใหม่เปิดแช่
แน่นแน่นเหลือเกินอ้าวเพิ่งซื้อมาใหม่นะครับอันเครื่องปั่นนะครับ โอเคนะครับ
ใส่น้ำแข็งแล้วก็ใส่ลงไป
ครับคุณวิรัตอ้าวครับครับ อันนี้ก็1ถ้วยนะครับนะครับ
เรากะเอาก็ได้ปกติจะใช้แก้ว
ครับ ครับ
หนึ่งแก้วว่าแหละค่ะ ถ้ากินหลายคนก็เพิ่มปริมาณตามที่เราได้
ครับ อะโวคาโดไร้เม็ดปั่น ละเอียดหรือยังยังเอาอีกไหม
แล้วให้น้ำแข็งละลายกันหน่อย
น้ำแข็งให้ละลายสักหน่อยนะครับ
เพราะบางที น้ำผึ้งอาจจะยังไม่ละลาย เปิดดูก่อนค่ะ
ครับมาดู
ถ้าไม่แน่ใจก็เปิดดู
น้ำแข็งละเอียดหรือยังนะครับดู ครั้งหนึ่งนะครับ
เอาช้อนคน
โอเคนะครับ
ลองดูกันนะ
ครับ
โอเคไหม
สีสวยมากนะครับนะครับสีสดใสเลยนะครับครับ
สวยๆนะ แล้ว รอ
ครับ
พิธีกรชิม
ครับ
ประมาณนี้เนาะ
ครับ
ลองเทใส่แก้ว
ดูเทสแก้ว
แก้วนี่อาจจะไม่เต็มพอดีเพราะว่าเราไม่ได้ทำเพื่อการค้า
ครับ ครับ
ทำไว้ทานเอง
ก็ให้ท่านที่สนใจสายพันธุ์นี้ครับอะโวคาโดไร้เม็ดนะครับว่า รสชาติจะเป็นยังไงนะครับเมื่อมาเรามาปั่นเป็นสมูทตี้แล้วนะครับนะอะโวคาโดนะครับ
ลองดูแก้ว แก้วอาจจะไม่พอดีอาจจะเหลือจะอะไรก็แล้วแต่
ครับ ครับ
แก้วไว้ทานเอง
ครับ สีสวยนะครับนะ
ถ้าทำขายเราอาจจะแต่งหน้า
ครับ ครับจะเตียงหน้าเอาเนื้ออะโวคาโดตัวนี้เรามา
ขูดได้
ขูดแต่งนะครับนะ
อาจจะลองดูในครั้งแรกเหมือนกันเพราะยังไม่เคยทำขายเพราะว่าปกติก็
ครับ ครับหั่นเป็นชิ้นๆนะแต่งหน้าครับ
ให้ญาติพี่น้องชิม <laughs> ถ้าทานเองก็ใส่เยอะๆเลยเพราะว่า
ครับ
หนึ่งเลยเราไม่ได้ลงทุนอะไรมากแล้วก็เพื่อสุขภาพเราโดยเฉพาะ แล้วก็อาจจะทำอาจจะไม่สวยเหมือนแม่ค้าตลาดทำแต่ว่า ประโยชน์ได้เยอะมาก คุ้มกับสุขภาพเรานั่นแหละ
ครับ
อันนี้อาจจะลองทานเอง
ครับสีสวยมากนะครับครับ
อาจจะปิดฝาเลยค่ะอาจจะปิดหรือไม่ปิดฝาก็แล้วแต่ ถ้าซื้อเขาก็หลายบาทอยู่แต่ว่าถ้าปลูกเองมันก็คุ้มอ่ะกินตลอดชีวิตเรา
เอา
ล้นนะ
ล้นเอาแล้วนะครับเอาช้อนตักนิดหนึ่งครับ ทิชชู่เรามีไหมทิชชู่
กระดาษทิชชู่มี
ทิชชู่มา ครับครับ ใส่เยอะเกินไปนะครับนะครับ
ทดลอง วันนี้
ขอหลอดเสียบลองดูเอา
หลอดเหรอ
เจ้าของสวนพอเป็นคนชิมอันดูสิ คุณวิรัตไม่กล้าชิมนะครับ
หลอด
เอา
ไม่ใช่มันก็เดี๋ยวจะหาว่าเข้าข้างตัวเอง
ครับ ครับ
เดี๋ยวก่อนนะ
ครับ
เอามีขอตัดไป ไม่ได้เตรียมไว้
อันนี้ก็ ปลูกเองในสวนนะครับรีวิวเองนะครับเนี่ยเป็นอะโวคาโดในสวนจริงๆนะครับครับคุณวิรัตลอง
ให้ เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวดูค่ะ
ครับ อร่อยครับ
อร่อยไหม
อร่อยมากครับ
หวานมันนัว
หวานมันนัว
เอาอีสานแต่มัน
กล้อง
ถึงไหม
มาตรงนี้
อ๋อตรงนี้เหรอ
ครับ อร่อยมากครับมันครับ
มันฮะ
ครับ
นี่เป็นสายพันธุ์แรก
ครับ สี ก็วันนี้ไม่ได้โปร่งแสงเนาะสีจะสวยนะครับอันนี้
ใช่
ทึบไปนิดหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเปิดดูนะครับข้างในสีเขาจะสวยมากนะครับอร่อยนะครับเนื้อเยอะ อะโวคาโดและเมล็ดนะครับเอาอีกสักครั้งหนึ่ง อร่อยมากนะครับ ครับ
ทำให้ทานเอง
ครับ เราไปทำทานเองนะครับอะโวคาโดและเมล็ดนะครับ ถ้าช่วงเยอะๆนะครับก็เรียนเชิญเพื่อนๆนะครับมาชิมที่ไร่ประณิตาได้เลยนะครับก็จะดีทำให้เพื่อนทานนะครับหรือ แขกที่มาเยี่ยมสวนไร่ประณิตาได้เลยนะครับโอเคนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ